สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดแนวทางเลขเด่นเลขมาเลให้ฟรีๆกันไปเลยค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรางวัลที่สองบวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่งหลักหน่วยรางวัลที่สองบวกหลักพันรางวัลที่สองหลักหน่วยรางวัลที่สามบวกหลักพันรางวัลที่สามและหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยรางวัลที่สามค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคุณคู่หลัง เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็นำผลสามรางวัลใหญ่ของงวดก่อนหน้ามาทำการจับคู่หน้าคุณคู่หลัง ก็จะได้เป็น เก้าสิบแปดคูณยี่สิบสาม ค่ะ เท่ากับ สองสองห้าสี่ เจ็ดสิบแปดคูณสิบเจ็ด ค่ะ เท่ากับ หนึ่งสามสองหก และ เจ็ดสิบแปดคูณเจ็ดสิบ เท่ากับ ห้าสี่หกศูนย์ ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก และ ศูนย์ ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะก็จะได้เป็น สามบวกห้า เท่ากับ แปด หกบวกหนึ่ง เท่ากับ เจ็ด ศูนย์บวกห้า เท่ากับ ห้า และ สี่บวกสี่ เท่ากับ แปด ค่ะ เลขเด็ดคู่ชุดที่ได้นะคะ ก็จะได้เป็น สอง สอง ห้า สี่ หนึ่ง สาม สอง หก ห้า สี่ หก ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง สอง แปด เจ็ด ห้า แปด แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง และ เจ็ด สี่ หก สี่ ค่ะ ในสูตรนี้นะคะก็มีรางวัลใหญ่เต็มๆเลยนะคะ ที่เข้าทั้งหมดด้วยกัน สาม รางวัลค่ะ นั่นคือ สี่ สอง หนึ่ง สอง แปด เจ็ด ห้า แปด และ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณแนวทางให้ฟรีๆ รู้ก่อนออกเต็งเลขเด็ดมาเลในงวดที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ทำการจับคู่หน้าคุณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น สี่สิบสอง คูณ สิบสอง ค่ะ เท่ากับ ห้าศูนย์สี่ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะ แปดสิบเจ็ด คูณ ห้าสิบแปด ค่ะ เท่ากับ ห้าศูนย์สี่หก และ แปดสิบ คูณ สามสิบเอ็ด เท่ากับ สองสี่แปดศูนย์ ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น แปด ห้า ศูนย์ สอง สี่ และ หก ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น ศูนย์ บวก ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งค่ะ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง และสี่บวกสี่เท่ากับแปดค่ะ เลขเด็ดคู่ชุดในงวดที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เราจะจับคู่ให้เลขเด็ดมาเลก็จะได้เป็น ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สี่ หก สอง สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ และ แปด หก แปด สอง ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย